ทานเคารพอย่างสูง ข้าพเจ้า นายสมศักดิ์ชูเมือง ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนิคมอูนเจริญวิทยาประจำปีพ.ศ. 2555 ในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์สำคัญดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายและใจ 2. เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถทางทักษะกีฬาอย่างเต็มที่ 3. เพื่อสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจในกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย 4. เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ด้านกีฬาแก่นักเรียนให้มีมาตรฐานสูงขึ้น 5. เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน ตลอดจนนักกีฬาทุกคน วันนี้ท่านนายอำเภอท่านติดภารกิจสำคัญนะครับไปประชุมที่กรมไม่สามารถมาเป็นประธานในพิธีได้ ได้มอบหมายให้ผมนายชัชวาลจันทอกปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครองอำเภอกุดบากอำเภอนิคมน้ำอูนมาเป็นประธานแทนนะครับ
เพิ่งมาใหม่
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน เปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนนิคมน้ำอูนเจริญวิทยาประจำปี 2555 นี้นะครับ การแข่งขันกีฬาเป็นกิจกรรมที่สำคัญต่อสังคมในโลกปัจจุบัน ซึ่งจะสร้างมิตรภาพให้แก่คนทั้งโลกได้ดีเท่ากับการแข่งขันก็กีฬานี้ก็ไม่มีแล้วนะกิจกรรมอย่างอื่นที่จะสร้าง สัมพันธไมตรีที่ดีนะครับ กฎเพราะว่ากีฬานี้มีกฎมีกติกาที่สามารถรับรู้ร่วมกันได้มีวัตถุประสงค์อันหนึ่งอันเดียวกันคือสร้างเสริมสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงหวังว่าการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีนี้ คงบรรลุวัตถุประสงค์ด้วยดี บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปีการศึกษา 2555 ณ บัดนี้
ครับสำหรับขบวนดุริยางค์นะครับ ผู้ถือคทากรนะครับ ได้แก่นางสาวชบาธรเชิญชม ครับ
สีแดงหน้าเดินขอบถนนด้านหลังของธง ครับเดินเลยครับเดินตรงไปเลยครับแล้วค่อยปรับขบวน สีชมพูเดินตา ตามครับสีชมพู สีส้มตามครับสีส้มเดินตามครับ สีฟ้าเดินตามครับ
ผู้ถือป้ายครับ
ระวัง ถึงธงเหลืองต้องระวังนะครับถึงธงแดงในขวาทับ แล้วก็ถึงธงเขียวเดินปกติครับ
ครับที่กำลังผ่าน กองบริการนะครับก็ ครูปัญญารัตน์นะครับ มีหลายจังหวะครับ
Hey, what's up? Candy Mafia here. ฉันก็แค่เพื่อนอย่าไปเตือนก็เข้าใจโอเค ฉันเผลอไม่ได้แปลว่าเผลอควงแขนเธอไปให้ everybody เจออะไรฮะทำคอแล้วก็เตือนเธอก็เพราะฉันนั้นเจอแต่เห็นเธอไปมองใครยังทำตัวยังคอยมาคุมใครมารุมนี่ก็น่ายักใส่ I don't want like this อยากให้เธอเข้าใจกันบ้างจะมีกิ๊กกันก็ช่างเธอเด็ก I still cry baby คงเข้าใจบางทีก็เผลอที่เธออยากจะจับมือขอได้อยู่ใกล้ๆ No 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 เพื่อนไม่ได้เพราะฉันจำได้ไปเธอต้องเข้าใจ เอาใจเธอทำ มองฉันเบลอไปแค่รักห้ามไปรักเพื่อนมันจึงมันเป็นไว้ อ้าวใส่เธอมันก็เลยเธอรักเธอไปจะบอกไปทำยังไง I'm falling in love with you now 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 You love me อาจจะดีก็ไม่รู้ ฉันก็เลยคิดอยากให้เธอลองเป็นแฟนฉันดูเหตุผลกันสักหน่อย ฉันห่วงว่าเธอคงไม่ปล่อยให้นั่งคอย Kiss one love ก็แค่นั้นพอ คงไม่ขอได้อะไรมากมาย
อันนี้เป็นชุดอะไรเนี่ย มนุษย์ต่างดาวอ่ะ
นินจาค่ะ
เป็นชุดรีไซเคิลนะครับ ไปเก็บถุงขยะสีดำหน้าอำเภอมานะครับ
เพลงนี้ดิ ยังมาเลย
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกัน
ภาษาอังกฤษเขียนว่า
ไปบนฟ้า
โอเลนโอหาคนใส่ไม่พอได้เนี่ยตัว
ไกล
G กับตัว E มาอยู่นำกัน
หัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
เอ็นกระคะกัน E น้อย E ใหญ่ G น้อย G ใหญ่ ตัวตั้งหน้าพันใหญ่อยู่ N ก็รู้สึกว่าจะเอา N เล็กหรือ N ใหญ่ ถ้าเอา N น้อยนะถูกอยู่แต่ถ้า N ใหญ่มันไม่ถูก นะครับ เอากังนำครับ มีบ่มีใครเต้นบ่ เอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาเดี๋ยวยกแข้งยกขาเป็นคือเขาอยู่บ่ ผม นั่นนะครับโอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ โอเล่นก็ยืนให้ถูกแล้วกันยืนให้ถูกที่แล้ว เอาละครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับมาเรียบร้อยแล้ว สีแดงนำไปได้แล้วแต่ว่าสีฟ้าสีฟ้า โอ้โห เอาละครับปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยครับสีแดงสีแดงนำมาหน้าแต่ว่าขาสั้นสีส้มสีส้มจะเปลี่ยนเข้าไปสีฟ้าสีฟ้านำเลยนำเลยนำแล้วไหม มาแล้วครับสีฟ้าสีฟ้าโอ้โหนำแล้วไหมนำแล้วไหมทันไหมเข้าไหมไม่ ยังไงไม่รู้ครับรอดูผลการแข่งขัน ครับต้องขอขอบคุณครับขอต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลิงครับท่านรองนายกและก็ท่านปลัดครับ จากกระพริบตาครับเนื่องจากม.ปลายจะเร็วนะครับ ปล่อยตัวมาเรียบร้อยแล้วครับสีส้มโอ้ยสีส้มมาที่หลังครับเปียกไปเลยครับเบอร์13สีส้มแตะมือก่อนเลยไปแตะมือเรียบร้อยครับแตะมาที่สองมาที่สองสีส้มยังได้อยู่ยังนำอยู่นำอยู่ตามเลยสีชมพูชมพูแตะก่อนชมพูแตะก่อนแต่ว่าออกสีตัวช้านิดนึงสีส้มแซงครับสีส้มแซงแซงสีชมพูตามมาติดๆไม้สุดท้ายแล้ว ไม้สุดท้ายแล้วครับสีส้มสีส้มเบียดเก้าไกลเลยครับสีชมพูตาม สีชมพูตามมา